สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะ เป็นคลิปที่มิ้งถ่ายโดยที่ไม่มี plan มาก่อนเลยนะคะ มิ้งมาเจอร้านเฟิร์นร้านนี้โดยบังเอิญมากๆค่ะ เพราะว่าวันนี้เนี่ยเป็นวันปีใหม่ค่ะ แล้วมิ้งก็ดันอยากได้ต้นเฟิร์นสักต้นนะคะ แต่ว่ามิ้งอดใจที่จะถ่ายร้านนี้ไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเฟิร์นร้านนี้สวยมากเลยนะคะ และคลิปนี้นะคะ มิ้งต้องขออภัยขอโทษไว้ก่อนเลยนะคะ ถ้าเกิดเสียงในคลิปเนี่ยอาจจะไม่ดีมากนักนะคะ ไปดูราคาเฟิร์นแล้วก็พันธุ์ของเฟิร์นแต่ละแบบนะคะ ที่ร้านนี้มีกันดีกว่าค่ะมิ้งอยากจะบอกว่าเจ้าของสวนเนี่ยน่ารักมากๆนะคะ
ค่ะเท่าไหร่
ถ้าอย่างนี้
อย่างนี้
150 อย่างนี้80
150 ค่ะ
จ้ะแล้วก็มีใหญ่กว่านี้นิดนึง
ค่ะ
300จ้ะเนี่ยแล้วก็ยกจากเนี้ยไปใส่ตะกร้าใหญ่750
อ๋อ
ไปซื้อที่ไหนไม่ได้
ใช่
เพราะว่า เขาซื้อมาขายไปนี่ทำเองแล้วก็ตากแดดบ่ายตลอดแต่ถ้าบริพัตร750แล้วถ้าอ่างก็300เหมือนกัน
อืม
นี่ขายมาจะ20 ปีไม่เคยขึ้น
อืม
ราคาเดียว
แล้วอย่างนี้ใหญ่ๆนี้เท่าไหร่
เนี่ยก็750
อ๋อ
<laughs>
อ๋ออันนี้ที่น้าบอกว่าใส่กระถางให้เลยใช่ไหม
ก็คือตอนแรกมัน8 นิ้วที่ 80 บาทนะสักพักหนึ่งก็ยกใส่11
ค่ะ
นิ้ว150เวลามันใหญ่ใส่อันนี้
อืม
step ที่3เมื่อมันใหญ่ยกใส่นี่4 step จ้ะ แล้วอย่างเงี้ยนะบางคนเขาบอก เขาเรียกลุงมันไม่ยาวเลยบอกว่าที่นี่ยาวไม่ทันลูกค้ามาเอาแต่ขอให้ต้นเยอะไว้ก่อนคุณไปแขวนที่บ้าน3
อืม
เดือนแค่นั้นนะมันย้อยติดพื้นเลย
อ๋อ
เนี่ยอันเนี้ยอัสดางก็300เหมือนกันดูไบเขาเรียก
สวยมาก อันนี้ก็แขวนได้หมดเลยใช่ไหม
เอาแขวนหมดลูกและอันนี้บอสตัน เป็นเฟิร์นที่
ค่ะ
clean air ที่ว่าเขาว่าดูดสารพิษอ่ะ
ค่ะ
เนี่ยบอสตันทำให้2อย่างแขวนกับบางคนเอาไป ตั้งฮา เนี่ยอันนี้จ้ะ
อืม
หรืออันนี้หินอ่อนหินอ่อนโดนแดดเนี่ย
อย่างนี้กระถางเท่าไหร่คะ
ชอบ 50 บาท
50 บาทเท่านั้น
จ้ะ เนี่ยถ้าหินอ่อนตัวเนี้ยถ้าโดนแดดนะเนี่ยแขวนเนี่ยดูสวยมากเนี่ย
สวยค่ะ
เนี่ยเวลาโดนแดดมันจะสวยเนี่ยฮะ
อืม
เนี่ยที่แขวนแขวนอย่างเงี้ย
คุณน้าค่ะแล้วถ้าเกิดเขาสนใจตรงนี้เขาเรียกสวนอะไรเหรอคะ
ว่า อ๋อไม่เขาเรียกซอยวัดพระเงิน
อ๋อแล้วตรงนี้เป็นชื่อร้านคุณน้าอะไรเหรอ
จ้ะ จ้ะ
ชื่อร้านอะไรเหรอคะ
สี่สอพันไม้ประดับ
สี่สาวพันไม้ประดับ
จ้ะก็พี่สาวชื่อ
อืม
สำอางสำเนียงไซอิ่งสมปอง
อ๋อ
<laughs> คนโบราณลูก
คือปลูกไม้ประดับกันหมดเลยโอ้น่ารักจัง
จ้ะ ถ้าตัวนี้ บลูไน
โอ้
ตัวนี้เฟิร์นบลูไนมันจะใหญ่ ใส่กระถางโตขึ้นมาหน่อยนู่นน่ะข้างหน้าน่ะ ด้านหน้าจ้ะ
อ๋อ อันนี้เหมาะกับวางพื้นเหรอคะ
อันนี้ถ้าส่งแถวภูเก็ตเขาจัดรีสอร์ทอะหรือสนามกอล์ฟอะเขาปลูกลงพื้นเลย
อืม
แต่ถ้าสนามกอล์ฟใส่กระถางใหญ่ในคลับเฮาส์เขาจะใช้ตัวนี้เปรู
อันนี้
เนี่ยนะก็เหมือนกับข้างหลังเลย
แล้วเปรูนี่เท่าไหร่คะ
เปรูอันนี้150ค่ะ
150
หายากแล้ว
แต่ อยาก
เปรูราคานี้ จ้ะ
ใช่
เนี่ยหินอ่อนอ่ะจากตัวนู้นอ่ะเอามาใส่อ่างอ่ะดูสวยไหม
สวยค่ะ
ก็300เท่ากัน
อา
อัสดางก็300หินอ่อนก็300เนี่ยดูได้เนี่ยนะ
สวย
ลาย
สี
มาก
สวย
มันสวย
อันนี้
ระวังลื่นนะลูก ไม่เป็นไร
ได้แล้ว
จ้ะ
ง่าย อะไรอีก
โอ้โหนั่นนะออกข้างล่างแล้ว
ออกข้างล่างแล้วใช่ไหมคะ
<laughs> จ้ะอย่างเงี้ยเอาไปแขวนน่ะชอบเลยจ้ะ ตกลง
อันนี้ ต้นหนึ่งเท่าไหร่คะ
150จ้ะ
อันหนูเอาต้นหนึ่งนะคะ
ได้
ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว
อ่ะมิ้ง
ใส่ถุงให้ดีนิดนึงโอ้โห ไม่น่า
สวยนะ
สวยมาก ก็ถ้าเกิดใครนะคะเข้ามาซอยวัดพระเงินก็แวะมาที่สวนนี้ได้นะคะ เดี๋ยวมิ้นจะขึ้นชื่อสวนให้อีกทีหนึ่งนะคะเฟิร์นเขาสวยๆทุกต้นเดี๋ยวมิ้นให้ดูเยอะมากนะ ฟอร์ม750ก็เนี่ย มิ้นจะบอกว่าฟอร์ม750คือคุ้มมากอะ
มันใหญ่ไป
มันเยอะมาก คืออย่างที่คุณน้าบอกนะคะว่ามันยังยาวไม่ทันนะแต่ว่าด้วยความแน่นของเขาอะคือเอาไปเลี้ยงนะ2 เดือน3 เดือนนะมิ้นว่ายาวแบบยาวมากๆอันเนี้ยคุ้มมากนะคุ้มสุดๆแล้วดูรู้เลยว่าสวนนี้เขาแบบว่าดูแลเฟิร์นเขาได้ดีมากๆ อืม นี่ของมิ้งนะคะ150คือใหญ่มาก ได้ต้นไม้รับวันปีใหม่แล้วนะคะวันนี้
ใครสนใจนะคะ เดี๋ยวมิ้งจะลงเบอร์โทรกับปักหมุดเส้นทางมาร้านสี่สอพันไม้ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ ร้านนี้เนี่ยเขาอาจจะไม่มี Facebook นะคะ ก็ยังไงลองโทรเข้ามาสอบถามนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอลากันไปก่อนค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าฝากกดติดตาม Minky Channel ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ